สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่คือช่องวงวอก ช่องที่จะมานำเสนอเทคนิคในการใช้สมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์กับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Remini เป็นแอปที่สามารถแต่งรูปภาพเก่าที่ไม่ชัด ที่ต้นท้ายเหล็ก50 ปีที่แล้วให้ลบมาจัดมันปึงใต้เหล็กว่านี่ เป็นแอปที่นำเอาระบบ AI เข้ามาเพื่อแต่งให้ภาพชัดเจน แววเวงจนเพื่อนๆทักว่าฮันใครวะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีว่า ทุกคน
Okay.
ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาหาที่ Play Store นะครับ เข้าไปเลย กดที่ช่องค้นหาตรงนี้ครับ พิมพ์ว่า Remini ครับ เมื่อได้ ก็กดค้นหาเลยนะครับ ถึงก็กดติดตั้งไปนะครับ ก็โหลดสักครู่นะครับตรงนี้ รอให้มันโหลดครับ ครับพอถึงหน้านี้กดเปิดครับ ก็รอมันโหลด ให้เสร็จ ถึงหน้านี้นะครับ กดที่สีแดงเลยครับ ต่อไปครับ ต่อไป กดต่อไปครับ ซึ่งก็ลงชื่อก้าวใจนะครับ เสร็จแล้ว เลือกคำว่าลงทะเบียนครับ ตรงนี้เลยครับ ถึงก็ให้กรอกอีเมลของเรานะครับ อีเมลอะไรก็ได้ อีเมลก็ได้ ถึงก็กดที่ข้อรับรหัส ขั้นตอนต่อไปครับ กดคำว่าเข้าใจแล้วครับ สีแดง เสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าไปที่อีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Hotmail หรืออะไรก็ได้ครับที่เป็นอีเมลครับ เข้ามาที่ข้อความแจ้งเตือนตรงนี้ครับ จะเห็นข้อความจึงให้เราก๊อป รหัสนี้ไปนะครับ Copy จึงให้เราลบไปที่ แอปพลิเคชันนะครับ ที่ลงทะเบียนนะครับ ถึงก็วางรหัสผ่านที่เราก๊อปมานะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆ มาตั้งรหัสผ่านของตัวเองนะครับ รหัสผ่านอะไรก็ได้ครับที่เราจำได้นะครับ โอเคถึงกดลงทะเบียนครับ รอสักครู่นะครับ ถึงก็ให้ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เละเลยรูปในห้าม รอสักครู่ครับถึงก็ตั้งชื่อเล่นครับ ตรงนี้ ผมมีตั้งไปเลยเดี๋ยว วงวอกก็ได้ครับ เป็นชื่อช่องผมนะครับ เสร็จแล้วกดเครื่องไม้โต๊ะตรงนี้ครับ กดที่ลูกศร มุมบนขวาครับ พอถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆหาคำว่าปรับแต่ง ครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับปรับแต่ง กดใช้เลย โอเคกดอนุญาตครับ พอถึงหน้านี้ให้เราเลือกรูปที่ต้องการนะครับผมเอารูปนี้แล้วกันไอ้ยะ เด็กเล่วะมันลอกขาดไอ้บ้าวนี่ เสร็จแล้วให้ตัดรูปที่ต้องการนะครับขนาดที่ต้องการนะครับ เอาให้ตามความพอใจของเรานะครับเสร็จแล้วกดโทรไปครับ รอแป๊บครับ มันก็จะขึ้นโฆษณา ตรงนี้มานะครับก็รอมันเดียวครับ เสร็จแล้วให้เรากดกากบาทปิดไปเลยครับ ก็รอแป๊บครับ นี่เป็นไงครับ มาเลยความแตกต่างก่อนกับหลังครับเดินมาทางขวานี่คือก่อนนะครับพอเหลืองไปทางซ้ายครับนี่คือหลังทำนะครับ ชัดแจ๋วเลยครับ เฮ้ยยะ อยู่มันโลกลี่ไง เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดบันทึกที่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้มันจะให้เราแชร์ Facebook Twitter หรือแอปต่างๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนไม่อยากแชร์ก็กดออกมาได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำนะครับ ซึ่งแล้วให้เราเข้ามาที่แกลเลอรี่นะครับ ก็ให้เราก่อนหน้ารูปที่เราทำไว้หลักเดียวนะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ ไอ้ยะละกะไอ้เบ้านี่มันโลกขาดเว้ย พอโตขึ้นนะว่ามันต้องโล่แน่นอนเลยไอ้เบ้านี่ เชื่อผมตาเพื่อนๆทุกคน และสุดท้ายนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมวงวอก เพื่อให้มีคลิปวิดีโอดีๆมีสาระตรงไหนมาแนะนำในคลิปต่อๆไปขอบคุณครับทุกคน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.